สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศสเปนอยู่ แน่นอนนะครับผมโลกเราในปัจจุบันเนี่ยมีความหลากหลายทางเพศมากๆเลยถูกไหม แอล จี บี ที คิว พลัส และมีอื่นๆเนี่ยอีกมากมายเต็มไปหมดเลยเลยครับและผมก็คิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ควรที่จะเลือกได้ว่าเราอยากจะชอบใครเราอยากจะรักคนไหนไม่ได้จำกัดอยู่ที่เพศสภาพของเขานะครับผมที่นี่เองเนี่ยแนวคิดนี้เองก็แพร่หลายมากๆในยุโรปและรวมไปถึงในประเทศไทยด้วยในประเทศไทยเราเนี่ยจะเรียกได้ว่าเป็นฮับของ แอล จี บี ที คิว พลัส ในแบบเอเชียเลยได้ไหมผมก็คิดว่าได้นะครับผมเพราะว่าไทยเราอ่ะเป็นประเทศที่เปิดกว้างมากๆเลยเลยครับและเราก็อยู่กับสังคมแบบนี้มาตั้งแต่ผมจำความได้แล้วล่ะผมรู้สึกว่าผมก็โตมากับคนที่บอกว่าตัวเองเป็นตุ๊ดคนที่บอกว่าตัวเองเป็นเกย์คนที่บอกว่าตัวเองเป็นกระเทยมาตั้งแต่เด็กรู้สึกว่าเราโตมากับเขาเราเรียนห้องเดียวกันโตมาด้วยกันทำให้มันรู้สึกว่าเออก็เป็นเรื่องปกติดีมันก็เป็นไปได้ที่ผู้ชายคนนึงจะอยากเป็นผู้หญิงมันก็เป็นไปได้ที่ผู้หญิงคนนึงจะอยากเป็นผู้ชายแค่เขาอาจจะไม่ได้โชคดีเกิดมาในแบบที่จิตใจของเขาต้องการครับแต่เรื่องนี้เองเนี่ยผมก็มองว่ามันก็ต้องมีขอบเขตกันอยู่บ้างเพราะว่าล่าสุดนี้เองเนี่ยมันได้โชว์ถึงปัญหานี้มาแล้วในสเปนเพราะมีคนเนี่ยมาเรียกร้องว่าทุกคนเนี่ยควรจะเป็นเพศอะไรก็ได้ใช้คำนำหน้าอะไรยังไงก็ได้ถูกไหมซึ่งผมคิดว่าคำนำหน้าเนี่ยเรื่องหนึ่งนะครับแต่การระบุเพศเนี่ยมันควรจะมีสองช่องซะหน่อยละกันนะนั่นก็คือเพศสภาพว่าเพศทางร่างกายของเราเนี่ยเป็นยังไงโอเคชายหรือหญิงหรือว่ามีการผ่าตัดแปลงไปแล้วอ่ะว่ากันไปนะครับแต่อาจจะมีอยู่สามช่องนี้แล้วกันชายหญิงแล้วก็ผ่าตัดแปลงแล้วจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงกับตัวคุณและอีกข้อหนึ่งเป็นเพศที่แบบเพศทางจิตใจอันเนี้ยไม่ว่ากันเลยครับเราอยากจะเป็นอะไรก็ได้นะครับผมไม่มีใครว่าคุณได้ไม่มีใครหยุดคุณได้แต่ถามว่าทำไมมันต้องมีสองช่องเพราะว่ามันอาจจะส่งผลต่อการรักษาทางการแพทย์มันอาจจะส่งผลต่อกระบวนการต่างๆได้ในสเปนเองเนี่ยนะครับผมเขาอนุญาตให้คนเนี่ยเลือกเปลี่ยนเพศตัวเองได้ยังไงก็ได้โดยที่ไม่ต้องแปลงเพศนั่นเองครับผลก็คือมีผู้คนเนี่ยแอบลอบใช้ช่องโหว่ตรงนี้ไปเอาผลประโยชน์จากอีกฝั่งมาหลายๆคนอาจจะบอกว่าอ้าวงั้นแก้ปัญหาไม่ตรงจุดหรือเปล่าคืออันนี้ผมคิดว่ามันอาจจะตรงจุดบ้างไม่ตรงจุดบ้างแล้วกันนะเพราะมันก็จะมีอย่างในทหารสเปนอย่างเงี้ยนะครับมีคนที่เป็นผู้ชายแท้เลยนะเปลี่ยนเพศตัวเองเลยผมไปเป็นเลสเบี้ยนถามว่าทำไมต้องเปลี่ยนไปเป็นเลสเบี้ยนไปเป็นผู้หญิงด้วยเพราะว่าเป็นทหารหญิงเนี่ยจะได้รับเงินเดือนและสวัสดิการที่ดีกว่าทหารชายนะครับแล้วทีนี้เองก็จะมีคนมาบอกว่าอย่างนั้นเราไปแก้ที่เงินเดือนหรือสวัสดิการเลยดีไหมแก้สวัสดิการทหารชายให้เหมือนกับทหารหญิงไปเลยตรงนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ยากเหมือนกันครับเพราะว่าการแก้สวัสดิการให้เหมือนกันเนี่ยไม่ได้แปลว่าเท่าเทียมกันถามว่าทำไมถึงการแก้สวัสดิการให้เหมือนกันเนี่ยมันถึงไม่เท่าเทียมกันเลยครับเพราะอย่างผู้หญิงเองเนี่ยมีหน้าที่ในการที่จะอุ้มลูกมีหน้าที่ที่จะท้องเพราะฉะนั้นเองเนี่ยมันก็จะมีสิทธิ์การลาคลอดสิทธิ์การลาพิเศษอะไรแบบนี้ มากกว่าผู้ชายอยู่แล้วนะครับหรือผู้ชายก็อาจจะมีสิทธิ์ในอีกรูปลักษณ์หนึ่งตรงนี้เองเนี่ยมันเป็นสิทธิ์ที่อาจจะเกี่ยวข้องกับทางลักษณะเฉพาะของเพศสภาพทางร่างกายจริงๆผมคิดว่าตรงนี้มันก็มีเหตุผลอยู่เหมือนกันแต่เรื่องเงินเดือนอันนี้อาจจะแบบเอออย่างนั้นก็ทำให้เงินเดือนหญิงเท่ากับชายไปเลยจบๆนะครับผมก็จะลดการใช้ช่องว่างตรงนี้ได้แต่อันเนี้ยผมคิดว่าการที่เราสามารถระบุเพศอะไรตามใจเราก็ได้อะมันอาจจะส่งผลกระทบไปมากกว่าแค่ในช่องว่างของสวัสดิการทหารนี้แต่มันจะมีเรื่องการรักษาทางการแพทย์ในช่วงเวลาเร่งด่วนในช่วงเวลาเร่งด่วนสมมุติว่าคุณเป็นคนที่ผ่าตัดแปลงเพศมาแล้วคุณไม่ได้บอกใครคุณเปลี่ยนว่าคุณเป็นผู้หญิงไปเลยทุกคนเข้าใจว่าคุณเป็นผู้หญิงเวลาไปรักษาทางการแพทย์เนี่ยมันอาจจะส่งผลต่อร่างกายของคุณส่งผลต่อบางสิ่งบางอย่างได้เพราะฉะนั้นเองเนี่ยผมก็เลยคิดว่าไอการที่เราสามารถเลือกเป็นเพศอะไรก็ได้เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นสิ่งที่เปิดกว้างในโลกยุคใหม่ในโลกเสรีเนี่ยใครจะเป็นอะไรก็เป็นไปไม่มีใครว่าแต่ใน คำจำกัดความทางเพศสภาพทางร่างกายเนี่ยควรมีบอกเอาไว้หน่อยไม่ว่าจะเป็นเหตุผลทางการแพทย์เองเหตุผลอื่นๆอะไรเองก็ตามแล้วก็อย่างกรณีของสเปนอย่างเงี้ยก็มีช่องว่างเกิดขึ้นด้วยนะครับที่เฮ้ยงั้นเราไม่ได้ เป็นอย่างที่เราคิดอะแต่เราเปลี่ยนเพราะว่าเราจะได้ผลประโยชน์จากมันตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นการฉวยโอกาสมาเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยผมคิดว่าการเจอกันตรงกลางเนี่ยน่าจะดีที่สุดละกันคือผมเป็นคนที่แบบชอบเอาเรื่องต่างๆมาเจอกันตรงกลางอะไม่ได้แบบขวาสุดซ้ายสุดไปเพราะว่าขวาสุดซ้ายสุดไปเลยอะมันก็อยู่ร่วมกันไม่ได้ถูกไหมมันอาจจะต้องถอยกันมาคนละก้าวอะแบบฝั่งชายแท้เลยก็บอกว่าเราไม่ควรมีนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปอีกฝั่งนึงก็บอกเราต้องมีทั้งหมดเลยผมคิดว่าถ้ามันจะเป็นไปแบบฝั่งซ้ายสุดหรือขวาสุดเลยเนี่ยมันก็คงอยู่ร่วมกันไม่ได้หรอกนะครับตีกันตายหมดถูกไหมเราอยู่ในประเทศไทยเองประเทศไทยก็เป็นประเทศที่เปิดกว้างมากๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมาเจอกันครึ่งทางซะหน่อยในแง่มุมของวิทยาศาสตร์ก็ส่วนหนึ่งในแง่มุมของการรักษาหรือว่าสิทธิประโยชน์อะไรก็ส่วนหนึ่งส่วนแง่มุมของจิตใจก็เป็นอีกส่วนหนึ่งไปนะครับแยกกันไปเลยน่าจะส่งผลดีที่สุดกับทั้งสองฝ่ายไม่ได้มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้หรือเสียผลประโยชน์แต่อย่างใดเรียกว่า win-win ผมคิดว่าเราหาการเจอกันที่ win-win เนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่ work ที่สุดนะครับผมและนี่ก็เป็นเรื่องราวของ Mystery World ในวันนี้ที่เราได้นำมาฝากท่านผู้ชมกันก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมผมเองเนี่ยนะครับก็รู้ดีว่าคนที่ชอบดู Mystery World อย่างช่องเราเนี่ยเราก็ต้องชอบหาความรู้อยู่แล้วถูกไหมแล้วทีนี้เองเนี่ยโลกณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมันก็เคลื่อนที่เร็วมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าหยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็อย่าหยุดที่จะหา skill ใหม่ๆนะครับผมวันนี้เองเนี่ยก็เลยมีเว็บหนึ่งมาแนะนำนะครับเป็นเว็บคอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองนะครับผมมีทั้งเรื่องของแบบ Business นะครับอยากหาทำธุรกิจก็มีเรียนเหมือนกันนะครับผมหรือ Creative เนี่ยอยากรู้ตัดต่อวิดีโอเป็นยังไงวาดรูปทำยังไงทำ ทรี ดี ยังไงก็ลองไปดูได้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากเรียนเรื่องการเขียนโค้ดเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคอร์สฟรีให้ลองเรียนด้วยแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมเฮ้ยรู้สึกว่าอยากจัดเลยเนี่ยนะเราก็มีโค้ดมาให้ด้วยนะครับผมเป็นโค้ดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับแพ็กเกจบุฟเฟ่เนี่ยหนึ่งปีคุณจะเรียนกี่คอร์สก็ได้เอาเท่าที่คุณไหวนะครับผมแต่อย่าหักโหมเกินไปไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะ burn out นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเรียนหนึ่งปีนะครับผม เก้าพั เก้าร้อยสี่สิบแปด บาท ถ้าใช้โค้ดของเราเนี่ยเหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท กับโค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็ตามด้วยคำว่า mystery นะครับผม M Y S T E R Y แล้วก็ตามด้วย W นะครับผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับหรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างอยู่ใน description เลยก็ได้จะได้ไม่ต้องมาใส่เองนะครับแล้วก็มีอันนึงถ้าแบบโอ้ยอยากเรียนแค่บางอันไม่ต้องบุฟเฟ่ก็ได้เนี่ยก็คือโค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ M Y S T E R Y W แล้วก็หนึ่งนะครับผมอันนี้สำหรับซื้อคอร์สปกติที่จะซื้อแบบคอร์สใดก็ได้คอร์สหนึ่งเนี่ยมันลดอะไรเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าใส่โค้ดนี้ไปด้วยหรือกดตามลิงก์ข้างล่างก็จะลดเพิ่มอีกหนึ่งร้อยเลยนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ